Standing by. Complete.
สวัสดีครับก็พบกับผมอีกแล้วนะเย่ DX ASMR นะครับเย่วันนี้นะครับก็มีเข็มขัดมาเล่นให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะครับ จะเป็นตัวอะไรก็ทายกันดูนะครับ แต่ว่าผมแปะไว้หน้าคลิปแล้วนี่นะครับก็อยู่กับผมทรงประหลาดก็เดี๋ยวมาดูกันเลย เย้ นี่ก็คือมาสค์ไรเดอร์อะไรเอ่ย ใครรู้บ้างใครรู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเฉลยอยู่หน้าคลิปนะ อันนี้ก็คือมาสค์ไรเดอร์ซีโร่นอสเย่นี่นะครับ นี่ก็คือ Mask Rider Zeronos Mask Rider Zeronos นะครับ ก็เป็น มาสค์ไรเดอร์ที่อยู่ในเรื่อง Masked Rider DenO เย่ที่เป็นรถไฟนะครับ เป็นรถไฟวิ่งนี่นะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์ประลองนะครับประลองเนี่ยคนแปลงร่างชื่อว่ายูโตะนะครับยูโตะ มาสค์ไรเดอร์เซโรนอสเนี่ยเป็นมาสค์ไรเดอร์สีเขียวๆสีเหลืองนะครับ ตามสีเข็มขัดของเขาเลย ซึ่งเขาจะมีอยู่3ร่างด้วยกันนะครับ ก็คือร่างเอาแจนะครับ ร่างเอาแจเนี่ยจะใช้สีเขียวในการแปลงร่าง ร่างเวกาจะใช้สีเหลืองในการแปลงร่าง ส่วนอีกร่างหนึ่งนะครับ เป็นร่างซีโร่จะใช้สีแดงนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่มีสีแดงนะ เพราะว่าสีแดงเนี่ยผมไม่มีอ่ะ ผมไม่มีก็คือมันราคาค่อนข้างสูงแล้วก็หายากนะครับสีแดง วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกัน2แบบนะครับ นี่นะครับก็คือเข็มขัดของเขานะครับ เข็มขัดของเขาเนี่ยจะต่างออกจากตัวอื่นไปนิดนึงนะ ก็คือ เข็มขัดของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแกะไอ้ตรงนี้ออกได้นะครับ ข้างหนึ่งเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ก็คือเข็มขัดอีกด้านของเขานะครับ นี่ได้เข็มขัดแล้วเย่จริงๆนะครับ เข็มขัดของเขาเนี่ยจะมีที่เก็บการ์ดตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ผมไม่มีนะ เพราะว่าของผมมันหาย ก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวเราถอดออกก่อนเพราะว่ามันจะเล่นลำบากนะครับ ก็เซโลนอสนะครับเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่ทำสัญญากับปีศาจในเรื่องนี้นะครับ ชื่อว่าอิมาจินนะ อิมาจินตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเดเนฟนะครับ ซึ่งชื่อเดเนฟเนี่ยมันมีความหมายอยู่นะ เดี๋ยวผมจะบอกตอนหลังนะครับว่าความหมายมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง <laughs> อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแบบไม่เปิดก่อนนะ นี่มันจะมีไฟตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ ลูกเล่นของเขานะครับ ก็มีไม่เยอะนะ เขาจะเอาการ์ดเนี่ยเสี ยบเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนรางรถไฟนะ รางรถไฟมันจะมีการเปลี่ยนรางนะครับ นี่เห็นไหม นี่ก็จะมีสลักตรงนี้ นี่ก็สามารถกดได้ กดไปปุ๊บ เราเสียบการ์ดเข้าไป รุนแรงมาก เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแบบเปิดเสียงกันนะ เวลาเราเปิดเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ด้วย แต่เราจะมาลองกันก่อนนะครับ ร่างแรกก็คือร่างที่ผมจะแปลงเนี่ยจะเป็นร่างสีเขียวนะ ร่างสีเขียวก็คือชื่อร่างว่า Altair นะครับ Altair Form นี่จะเป็นตัว A เห็นไหมตัว A นะ ก่อนอื่นเนี่ยเวลาเขาจะเริ่มแปลงร่าง เขาก็จะดึงเนี่ยมา ผมแปลงผิดร่างนะ อันนี้มันร่างสีเหลือง ไม่เป็นไร เราเอาสีเหลืองก่อน สีเหลืองเนี่ยชื่อว่าเวกานะ เวกาฟอร์ม เวกานะครับ สังเกตเห็นตรงนี้มันจะเป็นรูปตัว V นะ เป็นตัว V นะสีเหลือง เวลาเขาใช้ท่าไม้ตายเนี่ย ก็จะกดตรงนี้ มันจะบอกว่า Full Charge นะ Full Charge เนี่ยเป็นท่าไม้ตายในซีรีส์ของ DenO นะครับ จะเรียกว่า Full Charge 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 นะครับ ก็เวลาเราจะคืนร่างเดิมเนี่ย เราก็ดึงการ์ดออกมา นี่ก็คืนร่างคนแล้ว เวกานะครับ เวกา ร่างเวกาเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นร่างรวมร่างระหว่างยูโตะกับเดเนฟนะครับ เดเนฟก็จะมาเสียบข้างหลังนะ เสียบข้างหลัง อ่ะ ต่อไป เราก็แปลงร่างเป็นร่างเอาแช่เสร็จแล้ว เย เอาแทก็จะเป็นร่างแรกของเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปตัว A นะคล้ายๆเวกา เป็นรูปตัว A นะ A นี่ก็มาจากคำว่าเอาแทนะครับ ซึ่งทั้งสองร่างเนี่ยเวกากับอันแทเนี่ยเป็นชื่อที่อ้างอิงมาจากตำนานของญี่ปุ่นนะครับ ตำนานทานาบตะเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะครับ ที่เขาจะเอาผ้าไปแขวน เอากระดาษไปแขวนบนต้นไม้นะครับ ก็คือตำนานนั้นเนี่ยจะมีคนเลี้ยงวัวกับนางฟ้าหรือคนทอผ้าผมจำไม่ได้แล้วผู้หญิงนะคนเลี้ยงวัวเนี่ยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นตำนานที่อ้างอิงจากดวงดาวอีกทีนึงนะครับ ดวงดาวนั้นเนี่ยมีชื่อว่าเวกานะครับ แล้วก็อัลแทนะ ส่วนอีกดาวดวงอีกดวงหนึ่งเนี่ยจะเป็นชื่อในไรเดอร์เหมือนกันนะครับ อีกดวงหนึ่งชื่อว่าเดเนฟจะมี3ดวงนะครับ วงเป็นสามเหลี่ยมนะ ก็คือเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่อ้างอิงมาจากดาวทั้งสามดวงนี้นะ ถ้าไม่ตายของร่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปเหมือนกันเลย เอฟเฟกต์ก็มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าของเล่นมันเก่าแล้ว <laughs> เวลาเราจะขึ้นร่างก็เหมือนกันเลยนะครับ มือลั่น นี่ก็หมดแล้วสำหรับ Mask Rider Zeronos เย้ก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้จริงๆ ก็คราวหน้านะครับ ผมจะเอาอะไรมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็สามารถกด subscribe กดไลค์ กดติดตามข้างล่างใต้คลิปได้นี้ได้เลยนะครับ ก็เห็นมีเพื่อนๆนะครับ ถามว่าผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ความลับ เย้ ไม่บอกไม่บอก วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย